สวัสดีครับ ผมบูมจาก Classic Scent นะครับ วันนี้ก็ดีใจมากๆนะครับที่ได้กลับมาเจอเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้อยากจะมารีวิวน้ำหอมจากบ้าน Chanel กันบ้างนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่อยู่ในไลน์ Les Exclusifs นะครับ ก็เหมือนเป็นไลน์ Niche ของ Chanel อีกทีหนึ่งแล้วกันครับ ตัวที่ผมจะมารีวิวในวันนี้ถือว่าเป็นตัวที่ดังมากๆสำหรับลายนี้เลยนะครับนะ ก็คือตัวของ Coromandel นะครับ ต้องเล่านิดนึงก่อนแล้วกันนะครับว่า Coromandel เนี่ยคือก่อนหน้านี้มันจะมี formulation ที่เป็นความเข้มข้น Eau de Toilette นะครับ แล้วก็มีการปรับปรุงสูตรไปช่วงหนึ่งทำให้ความเข้มข้นกลายเป็นตัว Eau de Parfum นะครับ คือเขาบอกว่าตัว Eau de Toilette เนี่ยมันจะมีกลิ่นมีความเข้มกว่าตัว Eau de Parfum ด้วยซ้ำนะครับ แม้ว่าตัวความเข้มข้นเนี่ยจะเป็นแค่ อี ดี ที นะครับ แต่ว่าคนเนี่ยตามหาที่เป็นตัวของ อี ดี ที เนี่ยเยอะมากนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยเห็นเหมือนกันนะครับ ว่าจะมีคนมาปล่อยขายในในร้านน้ำหอมหรือโลกน้ำหอมนะครับ นั้นส่วนใหญ่จะเห็นเป็นตัว Eau de Parfum นะครับ แล้วก็คนเนี่ย F กันเร็วมากนะครับ ตอนนี้ก็คือลงไปแป๊บเดียวนี่คือผมรับรองเลยว่าคน F แน่นอนนะครับ เพราะว่าเขาตามหากันเยอะมาก แล้วก็เป็นกลิ่นที่ต้องบอกว่าถ้าคนที่ชอบเนี่ยจะชอบไปเลยนะครับนะเพราะว่ากลิ่นมันค่อนข้างมีความ unique ค่อนข้างสูงนะครับสำหรับตัว Coromandel นะครับ เดี๋ยวค่อยพูดกันในแง่ของตัวกลิ่นกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ของผมเนี่ยจะเป็นไซส์ สองร้อยมิลลิลิตร นะครับ คือปกติของไลน์เนี้ยเขาจะมีไซส์แบบ เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร กับไซส์ สองร้อยมิลลิลิตร นะครับ ก็ของผมเป็น สองร้อยมิลลิลิตร ทั้งคู่นะครับ ก็เป็นความเข้มข้น Eau de Parfum ทั้งคู่นะครับนี่ นะครับนี่ ก็จะเป็น Eau de Parfum ทั้งคู่นะครับ แล้วก็เป็นไซส์ สองร้อยมิลลิลิตร ทั้งคู่นะครับ อยู่ในไลน์ Les Exclusifs ของตัว Chanel เขานะครับ จะมีพวก ingredient อะไรมุ้ยเขียนไว้นะครับนะ นี่ก็เป็นไซส์ สองร้อย นะครับนะนี่ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ไซส์ สองร้อย นะ นี่ก็จะสามารถดู batch code ตรงนี้ได้นะครับ ของผมก็จะเป็น ห้าแปดศูนย์หนึ่ง นะครับนะอ่าอันนี้ก็เป็นไซส์ สองร้อย นะครับ พอเปิดเข้าไปเนี่ยเราจะเจอกับตัวน้ำหอมนะครับ วางอยู่ในแท่นตัวนี้นะครับนะ ของผมเนี่ยทิ้งซีลไปแล้วนะครับ ก็แอบเสียดายนิดนึงแล้วกันนะครับ ปกติผมจะเก็บซีลไว้แต่ว่าตัวนี้เผลอทิ้งไปนะครับ ของผมเนี่ยขวดนี้จะเต็มเต็มขวดเลยนะครับนะ แล้วก็ขวดนี้ก็จะใช้ไปประมาณนึงนะครับ ก็ไม่ได้เยอะมากนะที่ผมใช้ไปนะครับ ส่วนตัวขวดเขาก็เป็นขวดใสๆธรรมดาเลยนะครับนะ แล้วก็แปะสติกเกอร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ชื่อกลิ่นเนี่ยก็จะต่างกันออกไปในแต่ละรุ่นนะครับ อันนี้ก็เป็นความเข้มข้น Eau de Parfum นะครับ แล้วก็เป็นไซส์ สองร้อยมิลลิลิตร นะครับนะ ฝาเนี่ยก็จะเป็นแม่เหล็กนะครับนะ นี่ข้างในเขาก็จะเป็นอักษร C ไขว้นะครับ ข้างบนก็จะเป็นลักษณะของ Chanel นะครับ อ่า แต่ตรงนี้ก็ไม่ได้สกรีนอะไรเพิ่มนะครับ แล้วก็ฝาเป็นแม่เหล็กนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Coromandel นะครับสำหรับ Chanel Les Exclusifs Coromandel เนี่ยก็ผมหาใน ในเว็บ Fragrantica เนี่ยเขาไม่ได้เขียนว่าผลิตออกมาตั้งแต่ปีไหนนะครับนะแต่คิดว่าเก่ากว่าปี สองพันสิบ เลยนะครับนะออกมาในคอนเซปต์ของ Amber Woody Fragrance for Women นะครับแต่จริงๆผมว่ากลิ่นเนี่ยมันค่อนข้าง masculine แล้วก็ค่อนข้างไปทางผู้ชายมากกว่าด้วยซ้ำนะครับนะ Perfumer เนี่ยคือคุณแจ็คพอชนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูกลิ่นกันนิดนึงนะครับ ตัว top note เนี่ยจะมี Bitter Orange นะครับ Neroli แล้วก็ Citrus นะครับ ส่วน Middle Note จะมี Patchouli นะครับ Orris Rose แล้วก็ Jasmine นะครับแล้วก็ base note จะมี benzoin white chocolate แล้วก็ woody note incense Titian vanilla นะครับ แล้วก็ olibanum แล้วก็ musk นะครับ อ่ะมาลองกลิ่นกันเลยนะครับ ผมลองเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ ตัวที่ผมใช้บ่อยๆเนาะ อันนี้ก็ถือว่าผมซื้อไว้ตุนนะครับ เพราะว่ากลัวว่าจะหมดนะครับ แต่จริงๆใช้ไปน้อยมากนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นกลัวเพราะว่าอะไรนะครับ เขาก็ยังไม่ได้มีข่าวว่าจะ discontinue เร็วๆนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นด้วยความ panic ของผมเองนะครับ ก็เลยไปหาตุนมาไว้นะครับนะซึ่งราคาเนี่ยถือว่าค่อนข้างสูงนะครับสำหรับตัวนี้นะ ก็ฉีดตรงนี้แล้วกัน โอเค ก็ถือว่าสเปรย์เนี่ยออกฟุ้งกระจายได้ดีเลยนะครับ อืม เปิดมาเนี่ยจะได้กลิ่นเป็นเหมือนคล้ายๆน้ำมันนะครับนะน่าจะเป็นกลิ่นของตัว benzoin นะครับ แล้วก็ ที่ชัดๆเลยนะครับนะน่าจะเป็นกลิ่นของตัวของ white chocolate นะครับ แล้วก็มี patchouli นะครับขึ้นมาเลยนะครับนะประมาณนี้นะครับ เท่าที่ผมจับได้เนี่ยจะเป็นกลิ่น benzoin นะครับ แล้วก็ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นน้ำมันน้ำมันนิดนึงนะครับ แล้วก็เป็นกลิ่น white chocolate นะครับ แล้วก็มี patchouli ที่ค่อนข้างดิบนะครับนะคือกลิ่นมันมันค่อนข้างธรรมชาตินะครับ คือ patchouli มันจะค่อนข้างดิบมากเลยนะครับนะ แล้วก็บางคนเนี่ยผมว่าอาจจะรู้สึกว่าดมยากเลยนะครับสำหรับตัวนี้ แต่ว่าผมก็ผ่านการดมน้ำหอมมาประมาณนึงก็เลยรู้สึกว่าตัวนี้ก็เป็น ตัวที่กลิ่นค่อนข้าง unique มากนะครับ แล้วก็กลิ่น patchouli เนี่ยก็อาจจะต้องอาศัยการดมน้ำหอมมาสักระยะหนึ่งถึงจะเริ่มเข้าใจในกลิ่นเขานะครับนะ patchouli เนี่ยมันจะให้อารมณ์แบบดิบๆเถื่อนๆนิดๆนะครับ แต่ว่ามันจะออกแนวแบบธรรมชาติสุดๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็อีกอันนึงคือกลิ่น white chocolate นะครับ มันก็จะเป็น feel เหมือนเหมือนเป็นช็อกโกแลตนั่นแหละครับ คือถ้าใครเคยดมพวกเค้ก white chocolate พวกนี้มันก็จะกลิ่น feel ประมาณนั้นนะครับนะ มันจะมีความหวานติดปลายๆนิดนึงนะครับสำหรับตัว white chocolate นะครับแล้วก็อีกโน้ตนึงจะเป็นโน้ตของตัว benzoin จะให้ความรู้สึกเหมือนเป็นน้ำมันน้ำมันนิดนึงนะครับนะ คือถ้าดมโดยรวมแบบโน้ตสามโน้ตเนี่ยมารวมกันเนี่ยกลิ่นมันจะออกแนวแบบเป็น patchouli ที่ดิบๆสากๆนิดนึงนะครับ แล้วก็เป็นกลิ่น white chocolate ที่ขมๆประมาณนึงนะครับ แล้วก็มีความหวานปลายๆนิดๆนะครับ แล้วก็มีความติดแบบน้ำมันน้ำมันนิดนึงในช่วงแรกนะครับนะคือกลิ่นอาจจะเข้าใจยากนิดนึงนะครับสำหรับคนที่เพิ่งจะเคยมาดมกลิ่นนี้นะครับนะอาจจะต้องไปผ่านน้ำหอมตัวอื่นๆมาก่อนนะครับ ถึงจะลองมาดมกลิ่นนี้แล้วถึงจะเริ่มเข้าใจเขานะครับ ตัวเนี้ยผมได้หลังจากที่ผมเริ่มเล่นน้ำหอมเนี่ยมาก็สักประมาณเกือบสามปีได้แล้วนะครับนะก็เลยเริ่มจะเข้าใจเขาบ้างนะเท่าที่ผมได้มาช่วงแรกๆเนี่ยผมดมกลิ่นแล้วผมแทบจะขายอยากขายทิ้งเลยนะครับ เพราะว่าผมแบบกลิ่นอะไรนะแบบ แปลกๆกลิ่นไม่เห็นหอมเลยอะไรเงี้ยจำได้ความรู้สึกประมาณนั้นนะครับแต่ว่าพอผ่านไปใช้เวลาผ่านไปประมาณ สองถึงสาม ปีเนี่ยพอกลับมาดมเข้าอีกทีเนี่ยรู้สึกว่าโอ้กลิ่นมันค่อนข้างมีเอกลักษณ์มากแล้วก็กลิ่นค่อนข้างเป็นธรรมชาติมากๆนะครับแม้ว่าโน้ตมันอาจจะ blend กันช่วงแรกอาจจะดูไม่ค่อยอาจจะดูแบบตะกุกตะกักนิดนึงนะครับแต่ว่าพอผ่านเป็น middle note หรือ base note เนี่ยจะดีมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็กลิ่น top note ก็จะประมาณนี้นะครับก็จะเป็นกลิ่น patchouli ที่ออกแนวดิบๆสากๆแล้วก็เป็นกลิ่น white choc ที่มีความขมๆแล้วก็มีความหวานรองปลายนิดนึงแล้วก็เป็นกลิ่น benzoin ที่ความรู้สึกแบบคล้ายๆน้ำมันน้ำมันนะครับนะ ซึ่งดมแล้วมันแปลกดีนะครับมันไม่ได้แบบหอมแต่ว่ามันค่อนข้างแปลกมันค่อนข้างเตะจมูกมากกว่านะครับสำหรับตัว Coromandel นะครับอันนี้ผมฉีดทิ้งไว้ประมาณสองชั่วโมงเดี๋ยวลองไปดมช่วง middle note กันดูนะครับ middle note ของเขาเนี่ยเริ่มเข้าใจง่ายขึ้นนะครับก็คือว่าตัว benzoin หรือความเป็นน้ำมันน้ำมันเนี่ยมันเริ่มแบบเบาลงนะครับแล้วก็ความที่มันเป็น white chocolate เนี่ยความขมมันจะเริ่มลดลงแล้วก็ความหวานจะเพิ่มเข้ามาอีกนิดนึงนะครับแล้วก็ patchouli เนี่ยมันเหมือนมันความดิบความสากเนี่ยมันลดลงค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็โน้ตที่เพิ่มเข้ามาอีกในช่วง middle note เนี่ยน่าจะเป็นโน้ตของ woody นะครับคือมันจะให้ feel แบบออกแนว woody woody เพิ่มเข้ามานะครับมันมากลบความเป็นดิบความสากของตัว patchouli นะครับทำให้มันดูแบบ blend กันได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็กลิ่นมันเริ่มแบบกลมกล่อมเริ่ม smooth มากขึ้นนะครับผมถือว่าตัวนี้เป็นตัวที่ represent ความเป็น patchouli ได้เป็นอย่างดีมากแล้วก็ represent ความเป็น white choc ได้เป็นอย่างดีมากเลยนะครับสำหรับตัว Coromandel นะครับช่วงกลางเนี่ยดมง่ายขึ้นนะครับแล้วก็กลิ่นเริ่มมีความกลมกล่อมมากขึ้นนะครับผมสรุปภาพรวมช่วงกลิ่นกลางอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับก็จะเป็นกลิ่นตัว patchouli ที่เริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้นนะครับแล้วก็เป็น white choc ที่ความขมเนี่ยลดลงค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ความหวานเนี่ยค่อยๆเติมเข้ามาทีละนิดนะครับแล้วก็โน้ตที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยจะเป็นโน้ต woody นะครับที่ให้ความรู้สึกแบบดูกลมกล่อมมากขึ้นนะครับช่วยตัดความดิบความสากของตัว patchouli ออกไปแล้วก็ความเป็น benzoin ความเป็นน้ำมันน้ำมันเนี่ยหายไปเลยนะครับสำหรับช่วงกลางนะครับก็ถือว่าเริ่มมีมิติมากขึ้นแล้วก็เริ่มดมง่ายมากขึ้นนะครับสำหรับตัวนี้นะครับนะอันนี้ผมฉีดทิ้งไว้ประมาณสี่ชั่วโมงเดี๋ยวลองไปดมช่วง base note กันดูนะครับ สำหรับ base เนี่ยผมชอบมากเลยนะครับนะผมรู้สึกว่า white chocolate กับตัว patchouli เนี่ย blend กันได้ดีมากๆนะครับนะแล้วก็ความหวานเนี่ยค่อยๆเด่นขึ้นมาขึ้นมาทีละนิดทีละนิดนะครับแล้วก็โน้ต woody เนี่ยก็เริ่มชัดมากขึ้นนะครับแล้วก็ที่เติมเข้ามาอีกเนี่ยน่าจะเป็นโน้ตของ incense นะครับให้ความรู้สึกแบบติดควันควันนิดนึงนะครับในช่วงท้ายก็ถือว่าช่วงท้ายเนี่ยจริงผมชอบมากที่สุดในในช่วงแต่ละโน้ตของเขานะครับเพราะว่าช่วงท้ายเนี่ยมันค่อนข้าง blend กันค่อนข้างดีแล้วก็ความสากความดิบความเป็นน้ำมันน้ำมันอะไรในช่วงแรกที่ผมไม่ค่อยชอบเนี่ยถือว่าหายไปหมดเลยนะครับนะกลายเป็น โน้ตที่มีความมีมิติเป็นอย่างมากนะครับทั้ง white chocolate ที่เริ่มมีความหวานมากขึ้นแล้วก็ความขมเนี่ยหายไปแล้วก็ความ patchouli เนี่ยความดิบความสากเนี่ยหายไปค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เสริมมาด้วยความเป็น woody จากตัว woody note แล้วก็เริ่มมีความเป็น incense เข้ามาในช่วงท้ายถือว่าโอ้โห blend กันออกมาได้ดีมากนะครับนะสำหรับตัวนี้นะครับ แต่ว่าคุณอาจจะต้องรอไปถึงช่วงท้ายนิดนึงนะครับ ถึงจะเริ่มแบบเข้าใจเขาแล้วก็เริ่มแบบรู้สึกว่าเขาหอมนะครับนะถ้าดมช่วงแรกๆเนี่ยคุณอาจจะแบบกลิ่นอีหยังว่าหรือแบบอาจจะอยากขายทิ้งไปเลยเหมือนผมช่วงก่อนเลยก็ได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับนะก็ถือว่าเป็นตัวที่ คนตามหากันเยอะแล้วก็ อาจจะต้องเป็นคนที่เล่นน้ำหอมมาสักระยะหนึ่งนะครับ ถึงจะเริ่มเข้าใจในเนื้อกลิ่นของเขานะครับนะอาจจะดมยากสำหรับ คนใช้น้ำหอมที่เพิ่งเริ่มใช้ทั่วไป อาจจะดมยากกันนิดนึงนะครับ ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับ ตัวนี้ผมแนะนำให้ไปลองที่เคาน์เตอร์ก่อนแล้วกันนะครับ จะมีในทุกเคาน์เตอร์ที่เป็น line Les Exclusifs นะครับ อย่างเช่นที่พารากอนนะครับ ที่เซ็นทรัลเวิลด์น่าจะมีนะครับนะตัวนี้ ก็อยากให้เพื่อนๆไปลองกันก่อน ก็ถือว่าเป็นตัวที่ขายดีมากๆ แล้วก็ พี บี เอ บอกว่าจะหมดบ่อยมากนะครับสำหรับตัว Coromandel นะครับ ก็ผมว่าถ้าคนที่ชอบเนี่ยก็จะชอบเลย แต่ว่าถ้าคนที่ไม่ชอบเนี่ยก็อาจจะแบบไม่ชอบเลยนะครับนะสำหรับตัวนี้นะ เพราะว่าโดยกลิ่นของเขาเนี่ยมันค่อนข้างมีความ unique แล้วก็อาจจะต้องรอเวลาเขาให้ die down นิดนึงให้กลิ่นมัน blend กันดีมากขึ้นอะไรเงี้ยถึงจะเริ่มแบบพอดมได้นะครับนะสำหรับตัว Coromandel นะครับ เดี๋ยวผมให้คะแนนกันในแต่ละด้านนะครับสำหรับเรื่อง packaging ก่อนนะครับ ก็ packaging จริงก็ ผมมองว่ามันค่อนข้าง plain plain ไปหน่อยนะครับนะ ทั้งตัวกล่องตัวขวดนะครับ ก็ ให้สักเจ็ดเต็มสิบแล้วกันนะครับ ผมว่ามัน plain plain ไปหน่อยนะครับนะสำหรับลายนี้นะครับนะ แล้วก็เรื่องกลิ่นนะครับ ก็จริงๆ ก็ไม่ใช่น้ำหอมสไตล์ที่ผมชอบหรือโทนที่ผมชอบนะครับ แต่ว่าโดย ความมีมิติของเขา โดยความ unique ของเขาเนี่ยมัน ถูกจริตผมมากนะครับ ผมให้สัก แปด เต็ม สิบแล้วกันนะครับสำหรับเรื่อง เรื่องกลิ่นนะครับนะ แล้วก็เรื่องของความติดทนนะครับ หรือเรื่อง longevity นะครับ ก็ผิวผมเนี่ยจะอยู่ประมาณ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงนะครับนะก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ถือว่าเป็นกลิ่นที่ติดทนระดับ average แล้วกันนะครับ อาจจะไม่ได้ดีมากแล้วก็อาจจะไม่ได้แย่มากนะครับสำหรับตัวนี้นะ ส่วนเรื่องการกระจายตัวก็ในช่วงแรกเนี่ยน่าจะประมาณสัก ครึ่งช่วงแขนได้นะครับ แล้วก็ผ่านไปสักประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงเนี่ยจะเริ่มเป็น skin scent แต่ว่า เหมือนเวลาลมผ่านมันก็ตีแบบโชยๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับนะก็ถือว่า ไม่ได้แบบ เป็น skin scent จ๋าๆนะครับนะก็ถือว่ายังกระจายตัวได้ดีอยู่ ผมให้ projection ประมาณ moderate to weak ละกันนะครับนะสำหรับตัวนี้นะครับ ส่วนเรื่องราคาเนี่ยก็ถ้าเป็นบนเคาน์เตอร์นะครับไซส์ สองร้อยมิลลิลิตร เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หมื่นสี่พันห้าร้อย บาทประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นไซส์ เจ็ดสิบห้า ก็อยู่ที่ประมาณ ประมาณ แปดพัน นะครับนะสำหรับตัวนี้นะครับ ก็อาจจะมีการปรับราคาขึ้นได้อีกนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆไปลองเช็คกันดูก่อนละกันนะครับ ก็ตอนนี้ผมแนะนำให้ไปลองที่เคาน์เตอร์ก่อนละกันนะครับ ไม่แนะนำให้blind buy เป็นอย่างยิ่งนะครับนะ คุณควรจะลองก่อนว่าคุณชอบกลิ่นประมาณนี้ไหม หรือว่า รอเขา die down แล้วลองดมซ้ำดูอีกทีว่าคุณชอบแนวกลิ่นเขาไหม ถ้าชอบก็จัดได้เลยนะครับ ไม่เสียใจแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Chanel Les Exclusifs Coromandel นะครับ ก็คลิปหน้าผมจะมารีวิวน้ำหอมตัวไหนก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ